เขาเคยพูดต่อหน้าคนทั้งโต๊ะอาหารว่า เธอไม่มีทางกล้าหย่าผมหรอก และในวินาทีนั้น ไม่มีใครรู้เลยว่า คำพูดประโยคเดียว กำลังจะทำให้ชีวิต CEO ผู้ทรงอำนาจ พังลงอย่างช้าๆแต่เจ็บลึกที่สุด เธอชื่ออรณิชา ภรรยาที่ทุกคนมองว่าโชคดีที่สุดในชีวิต ได้แต่งงานกับกฤตภัทรโอหนุ่มไฟแรง เจ้าของบริษัทมหาชนที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ แต่เบื้องหลังบ้านหรู กับรถยุโรปราคาแพง อรณิชาไม่เคยมีเสียงของตัวเอง ทุกการตัดสินใจ ทุกคำพูด ทุกการเคลื่อนไหวในชีวิต ต้องผ่านคำว่าเหมาะสมกับภาพลักษณ์ CEO หรือไม่ กฤตภัทรไม่เคยทำร้ายร่างกาย แต่เขาทำร้ายด้วยการมองข้าม เย็นชา และมั่นใจว่า ผู้หญิงที่ไม่มีงานไม่มีรายได้ จะไม่มีวันเดินออกจากชีวิตเขาได้ อรณิชารู้ เธอรู้มาตลอดว่าเขาคิดแบบนั้น และเธอก็เงียบ ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะกำลังสะสมความกล้า ทีละวัน คืนหนึ่ง ในงานเลี้ยงบริษัท กฤตภัทรพูดถึงเธอราวกับเป็นของประดับ ภรรยาผมไม่เคยคิดจะทำงานหรอกครับ หน้าที่เธอคือดูแลบ้าน เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบโต๊ะ แต่ในหัวใจของอรณิชา มันคือเสียงแตกสลาย คืนนั้น เธอกลับบ้าน นั่งมองตัวเองในกระจก และถามเบาๆว่า ฉันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เช้าวันต่อมา เธอเริ่มเปลี่ยน ไม่เถียง ไม่งอน ไม่เรียกร้อง แต่เริ่มเรียน เริ่มอ่าน เริ่มกลับมารู้จักตัวเอง กฤตภัทรไม่ทันสังเกต เพราะเขาเชื่อมั่นเกินไป ว่าเธอไม่มีทางไปไหน จนกระทั่งวันหนึ่ง อรณิชาขอพูดคุยอย่างจริงจัง เธอไม่ร้องไห้ ไม่โวยวาย เธอวางเอกสารลงบนโต๊ะ และพูดเพียงประโยคเดียว ฉันขอหย่า โลกของ CEO ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ หยุดหมุน กฤตภัทรหัวเราะ คิดว่าเป็นมุก คิดว่าเป็นการประท้วงเล็กๆ เธอจะไปไหน ไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีใคร อรณิชามองเขานิ่งๆ แล้วตอบกลับ ฉันอยู่กับคุณ ก็เหมือนไม่มีใครอยู่แล้ว นั่นคือครั้งแรก ที่กฤตภัทรรู้สึกกลัว เขาเริ่มควบคุม เริ่มข่ม เริ่มใช้ชื่อเสียงกดดัน แต่ยิ่งเขาทำ อรณิชายิ่งนิ่ง และในวันที่เอกสารถูกยื่นต่อศาล กฤตภัทรถึงได้รู้ว่า ภรรยาที่เขาคิดว่าไม่กล้า เตรียมตัวมานานแค่ไหน หลังการหย่า อรณิชาไม่ได้ล่มสลายอย่างที่เขาคาด เธอทำงาน เริ่มจากศูนย์ ล้ม แล้วลุก ชื่อของเธอค่อยๆปรากฏ ในวงการที่กฤษพัฒน์คุ้นเคย วันหนึ่ง ทั้งสองต้องพบกันอีก ในฐานะคู่เจรจาธุรกิจ ไม่มีใครเรียกใครว่าอดีต ไม่มีใครพูดถึงความหลัง แต่กฤษพัฒน์มองเห็นชัดเจนว่า ผู้หญิงตรงหน้า ไม่ใช่คนที่เขาเคยดูถูกอีกแล้ว หลังประชุม เขาพูดเบาๆ ผมไม่คิดว่า คุณจะไปได้ไกลขนาดนี้ อรณิชายิ้ม ไม่เย้ย ไม่สะใจ เธอตอบเพียงว่า เพราะคุณไม่เคยมองเห็นฉันจริงๆค่ะ คืนนั้น กฤษพัฒน์นั่งอยู่คนเดียว ในบ้านที่ใหญ่เกินไป เขาเพิ่งเข้าใจว่าการสูญเสียที่แท้จริง ไม่ใช่การหย่า แต่คือการคิดว่า อีกฝ่ายจะไม่มีวันกล้าเดินจากไป อรณิชาไม่เคยประท้วงด้วยเสียงดัง แต่เธอประท้วงด้วยการเลือกตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ซีอีโอผู้เคยมั่นใจที่สุด ตกใจสุดขีด เมื่อรู้ว่า อำนาจที่แท้จริง ไม่เคยอยู่ในตำแหน่งแต่อยู่ในหัวใจของคนที่กล้าลุกขึ้นยืนหลังจากวันนั้น ชีวิตของอรณิชาเดินไปข้างหน้าอย่างเงียบๆไม่มีข่าวใหญ่ ไม่มีใครปรบมือให้ แต่ทุกเช้า เธอตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน ความเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง งานแรกของเธอ ไม่ใช่งานหรู ไม่ใช่ตำแหน่งสูง แต่เป็นงานที่มีคุณค่า เพราะมันเป็นงานที่เธอเลือกเอง อรณิชาทำงานหนัก เรียนรู้จากคนที่อายุน้อยกว่า รับฟังคำวิจารณ์ ยอมรับความผิดพลาด เธอไม่เคยพูดว่า ฉันเคยเป็นภรรยาซีอีโอ เพราะเธออยากให้คนรู้จัก เธอจากสิ่งที่เธอทำ ไม่ใช่จากคนที่เธอเคยแต่งงานด้วย ในขณะเดียวกัน ชีวิตของกฤษพัฒน์กลับไม่มั่นคงอย่างที่ใครคิด บริษัทเริ่มมีปัญหา ไม่ใช่เพราะตลาด แต่เพราะตัวเขาเอง เขาเริ่มหงุดหงิด เริ่มขาดสมาธิ เริ่มตัดสินใจด้วยอารมณ์ คืนหนึ่ง เขาเปิดลิ้นชัก เจอเอกสารหย่า ที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงกระดาษไร้ค่า เขาเพิ่งรู้ว่า วันที่อรณิชาวางมันลงบนโต๊ะ ไม่ใช่วันที่เธออ่อนแอ แต่เป็นวันที่เธอแข็งแรงที่สุด หลายเดือนผ่านไป ชื่อของอรณิชา เริ่มถูกพูดถึงในวงการ ไม่ดัง แต่มั่นคง เธอเป็นคนที่ใครร่วมงานด้วยและสบายใจ พูดน้อย แต่ทำจริง วันหนึ่ง บริษัทของกฤษพัฒน์ต้องการพันธมิตรใหม่ และชื่อของอรณิชา ปรากฏอยู่ในลิสต์ผู้เชี่ยวชาญ กฤษพัฒน์อ่านชื่อนั้นซ้ำ เหมือนสมองไม่ยอมรับความจริง วันที่ทั้งสองพบกันอีกครั้ง ไม่มีอารมณ์ ไม่มีคำพูดเกินจำเป็น แต่ในสายตาของกฤษพัฒน์ผู้หญิงตรงหน้า ดูมั่นคงกว่าที่เขาเคยเห็น เธอไม่หลบสายตา ไม่เกรง ไม่พยายามพิสูจน์อะไร หลังการประชุม เขาถามเธอด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณไม่โกรธผมเลยเหรอ อรณิชานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบอย่างซื่อตรง ฉันเคยโกรธ แต่ฉันไม่อยากแบกมันอีกแล้ว คืนนั้น กฤษพัฒน์กลับบ้าน บ้านที่ยังหรู แต่ไร้เสียง เขาเริ่มเห็นภาพ วันที่อรณิชานั่งรอ วันที่เขาไม่กลับ วันที่เขาไม่ฟัง และเขาเริ่มเข้าใจว่า การสูญเสียที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่การที่ใครสักคนเดินจากไป แต่คือการที่เขาไม่เหลือสิทธิ์ แม้แต่จะเรียกชื่อเธอว่า ของฉัน อรณิชาไม่เคยหันกลับไปมอง เพราะชีวิตข้างหน้า สว่างกว่าทุกวันในอดีต และการประท้วงของเธอ ไม่ใช่การตะโกน ไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการเดินจากไป โดยไม่ขออนุญาตใครเวลาผ่านไปอย่างเงียบๆ โดยไม่มีใครประกาศชัยชนะ อรณิชาไม่ได้กลายเป็นคนดัง ไม่ได้ขึ้นปกนิตยสาร แต่เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ตื่นเช้ามา และไม่ต้องถามตัวเองอีกว่า วันนี้ฉันต้องทนอะไร ชีวิตของเธอเรียบง่าย ทำงาน กลับบ้าน กินข้าวที่เลือกเอง นอนหลับโดยไม่ต้องกลัวใครไม่พอใจ ในขณะที่กฤษพัฒน์เริ่มเผชิญกับสิ่งที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ความว่างเปล่า บริษัทของเขายังอยู่ ตำแหน่ง ซี อี โอ ยังไม่หายไป แต่ความมั่นใจที่เคยเต็มเปี่ยม กลับรั่วไหลออกไปทีละนิด เขาเริ่มสังเกตว่า ไม่มีใครพูดความจริงกับเขา เหมือนที่อรณิชาเคยทำ ไม่มีใครเตือน ไม่มีใครถามว่าเขาเหนื่อยไหม ไม่มีใครนั่งรอ คืนหนึ่ง เขานั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงาน ไฟทั้งตึกยังสว่าง แต่ใจของเขามืดกว่าที่เคย เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เลื่อนผ่านรายชื่อ แล้วหยุดที่ชื่อเธอ แต่เขาไม่กดโทร เพราะในวินาทีนั้น เขาเข้าใจแล้วว่า ผู้หญิงที่กล้าเดินออกไป ไม่ใช่คนที่เขามีสิทธิ์เรียกกลับ หลายเดือนต่อมา ทั้งสองบังเอิญพบกันอีกครั้ง ในงานเล็กๆไม่มีเวที ไม่มีสื่อกฤตภัทรเดินเข้าไป ยืนห่างพอเหมาะ แล้วพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่ CEO คุณดูมีความสุขดี อรณิชาพยักหน้าเบาๆรอยยิ้มของเธอ ไม่ใหญ่ แต่จริง ใช่ค่ะ ไม่มีคำว่าเสียดาย ไม่มีคำว่าเสียดแทง มีเพียงความเข้าใจ ที่มาช้า แต่ชัดเจน ก่อนจะแยกกันกฤตภัทรพูดประโยคสุดท้าย ผมเคยคิดว่า คุณไม่มีทางกล้าหย่า อรณิชาหันกลับมา มองเขาอย่างสงบ แล้วตอบว่า ฉันก็เคยคิดว่า คุณจะเห็นคุณค่าฉันสักวัน และเธอก็เดินจากไป ครั้งนี้ ไม่มีใครตกใจ ไม่มีใครร้องไห้ มีเพียงผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่กับความจริง ว่าอำนาจที่เขาเคยภูมิใจ ไม่อาจรั้งใครไว้ได้ และผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เลือกตัวเอง โดยไม่ต้องประท้วงเสียงดัง เพราะการกล้าหย่า ไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือการยอมรับว่า ความรักที่ไม่ให้เกียรติไม่ควรเรียกว่าชีวิตคู่